พอเราสตาร์ทรถก็กล้องก็จะติดทำการติดมานะครับผม
ครับ
ทีนี้พี่วัดเปิดแอปพลิเคชันได้เลยครับ ทีนี้เราต้องเปิด Wi-Fi ด้วยนะครับผม กด select ได้เลยครับ เราเลือกเป็น
Select
บี เอ็ม ใช่ครับ แล้วเราก็ยอมรับเขาครับ agree เขาครับ ใช่ครับผม
Agree
ใช่ครับ ทีนี้ตัวตัวค่าเดิมของเขาอะนะครับ มันจะเป็นชื่อ บี เอ็ม ACE สองจุดศูนย์ กับ password ที่ให้มาเป็นเริ่มต้นก็คือหนึ่งถึงศูนย์
อือฮึ
นะครับ ทีนี้เราก็ลองเชื่อมต่อเขาก่อน
อันนี้เราเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ เดี๋ยวเราเขาจะขึ้นมาให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาให้เลือกว่า
อ๋อ
Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะต้องจะต้องการเข้าร่วมไหมนะครับผม เราก็ต้องการเข้าร่วมไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะพยายาม connect เข้ากับตัวตัวเอ่อตัวกล้องนะครับ
อืม
ตัวกล้องเมื่อเมื่อ connect แล้วครับพี่วัด มันจะเป็นไฟสีเขียวขึ้นมา
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ยังใช่ไหมครับ
นะครับเพราะว่ามันเครื่องเชื่อมต่ออยู่ ทีเนี้ยมาถึงหน้าจอตัวนี้ครับ มันขึ้นให้เราเปลี่ยนพอมันมีกรอบสีส้มๆแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นให้เราตั้งชื่อ
อ่า
พี่วัดเราตั้งชื่อเปลี่ยนกับตั้ง password ใหม่ได้เลยครับ
เอาเอาตัวนี้ก่อนครับ ไม่เป็นไร
ใช่ครับ เอ่อ ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะไม่ถ่าย password อาจจะตั้งชื่อกล้องใหม่ครับ
อืม
ใช่ครับ คือตอนนี้เมื่อเราเปลี่ยน password เสร็จแล้วนะครับผม ก็กล้องก็จะการ reboot ขึ้นมานะครับ แล้วก็
อืม
ติดขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็พร้อมกับกับแอปพลิเคชันที่มันขึ้นว่า reboot ตัวนี้นะครับผม
ครับ
เมื่อเขา reboot แล้วเนี่ยครับ กล้องก็จะจะทำงานขึ้นมาก่อน แอปพลิเคชันอาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับ ทีนี้ชื่อก็คือเป็นชื่อใหม่แล้วนะครับ ที่เราจะ
อืม
ตั้งไว้นะครับเป็น เอ็กซ์ สาม แบบนี้ครับ เรากดเข้าร่วมได้เลยครับ
ครับผม ครับ
เพื่อให้เขารู้จักกับตัวกล้องใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะครับ อาจจะรอจังหวะนิดนึงครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ยครับ ก็ก็จะถามตั้งชื่อชื่อกล้องนะครับ เราก็จะพิมพ์ไปแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ เอ่อ เอ่อเนี่ยครับ พิมพ์ BMW X เอ่อ ACE X สาม เป็นตัวใหญ่ก็ได้ครับ BMW
A อะไรนะครับ
ACE ครับ
A C E
X สาม เมื่อกี้ตัวใหญ่ใช่ไหมครับที่เราตั้งชื่อไว้
สามครับ
ใช่ครับ กด done เลยครับ ใช่ครับผม done อีกทีหนึ่งครับ อ่า โอเคครับ
โอเค
ทีนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัวแอปพลิเคชันก็จะขึ้น Connect นะครับ แล้วก็ตัวกล้องก็จะเป็นขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ทีนี้
อืม
เราก็มาที่ตัว Setting ครับ ตัวนี้เราอาจจะต้องมา Setting กันก่อนนะครับ เพราะว่าค่าโรงงานมาอาจจะไม่เป็นมันยังไม่ได้ปรับเป็นอัตโนมัติให้แบบทำงานต่อเนื่องนะครับ เราก็เนี่ยครับ มีเรื่องของ Driving Mode นะครับ พี่วัดก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดเป็น Continue นะครับผมเพื่อ จะบันทึกแบบต่อเนื่อง
อ๋อ
นะครับผมจะบันทึกแบบต่อเนื่องเลย
โอเคครับ
เพราะค่าโรงงานมาเฉพาะเฉพาะเออเขาจะบันทึกเฉพาะแรงสั่นสะเทือนนะครับ
อืม
แล้วก็ G sensor ของ Driving Mode นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแรงสั่นสะเทือนในขณะที่เครื่องยนต์ติด
อืม
นะครับพี่วัดอาจจะเป็นเลเวลหนึ่งหรือเลเวลสองก็ได้ แต่ผมก็อาจจะแนะนำเป็นเลเวลหนึ่งเพราะว่าบ้านเราอาจจะมีเรื่องฝาท่อจ้ำคอสะพานอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม ครับผม
มันก็จะไม่ค่อย มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่มากนักนะครับผม
ครับ
แล้วก็ส่วน parking mode นะครับ ค่าโรงงานเขามาจะมาเป็น off อยู่นะครับ เวลาที่เราจอดรถนะครับ
เขาจะบันทึกเหรอครับ?
ใช่ครับ เราสามารถเลือกเปิด เปิดเป็นแบบบันทึกตัวจับการเคลื่อนไหวเป็น radar sensor ได้ด้วย แล้วก็ G sensor ได้ด้วยนะครับ
อืม
เราเลือกเป็นเรดาร์
เออมันเปลืองแบตไหมครับ? ไม่เป็นไร
ไม่เปลืองครับ เขาจะทำงานตั้งแต่เมื่อสิ่งเคลื่อนไหวมาแล้วก็กินไฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
อ๋อ โอเคครับผม
นะครับ เมื่อเป็น radar sensor แล้วนะครับ ตัว radar sensor นะครับ ก็ถ้าเราปรับมีสามเลเวล ถ้าเราปรับเป็นเลเวลสองนะครับ ก็จะระยะการจับการเคลื่อนไหว เวลาคนเดินหรือมีรถมาอะไรวิ่งผ่านเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร โดยประมาณที่ผม
อืม
เคยทดสอบนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ส่วน G sensor ตัวนี้ก็เราสามารถที่จะปรับเป็นให้เป็น sensitive ที่มันเยอะได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่อยู่กับตัวรถ เราดับเครื่องยนต์เราจอดไว้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าเกิดมีใครมาเฉี่ยวมาชน
อืม
มันจะเอ่อไวต่อแรงสั่นสะเทือนนะครับ มันจะถูกล็อกไฟล์นั้นจะถูกล็อกไว้เลย
อ๋อ ครับผม
มันจะไม่วนลบทับนะครับ
ครับผม
ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งการทำงานก่อนนะครับผม location เราอาจจะเปิดก็ได้นะครับ แต่ location มันก็จะเป็นเรื่องของแค่ตัวใช้ความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงในคลิปนั้นๆพิกัดอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
อืม ครับ
นะครับผม
ความละเอียด
ใช่ครับ ความละเอียดนี่คือกล้องนะครับ ถ้าเราทำงานทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็น สามสิบ frame rate
อืม
ถ้าเราเลือกทำงานเฉพาะกล้องหน้า เราสามารถเลือกเป็นได้เป็น หกสิบ frame rate นะครับ เราก็ต้องเลือกทำงานทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
อืม
นะครับผม แล้วก็เป็นเสียงของกล้องนะครับ โชว์วันเดือนเวลานะครับ แล้วก็ speed
ไมโครโฟนปิดได้ใช่ไหมครับ?
ไมโครโฟนปิดได้ครับ ทีนี้ไมโครโฟนเนี่ยไม่ต้องมาเข้าแอปก็ได้ครับ ไมโครโฟนจะเลือกปิดตรงนี้หรือจะปิดที่กล้องได้ แต่ผมว่าปิดที่กล้องจะง่ายกว่า เดี๋ยวผมจะแนะนำต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ทีนี้เราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราจะอยากต้องการ format card เราก็มาที่ เอส ดี format card
ครับ
ผมแนะนำว่าประมาณสักสองสัปดาห์ เราควรจะ format มาสักทีหนึ่ง
อืม
นะครับ ก็คือมันจะได้เรียงลำดับการบันทึกที่
Format ที่แอปได้เลยใช่ไหมครับ?
ที่แอปได้เลยครับผมโอเค
อ๋อโอเค
เพราะว่าตัว Memory Card จะอยู่ที่ตัวกล้องนะครับผม
ครับผม
โอเค ทีนี้พอเราตั้งค่าเสร็จแล้ว เราย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ reboot กล้องอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับการตั้งค่าของเอ่อตั้งค่าใหม่ของเรานะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะรอนิดหนึ่งครับ
Connect นี่จะลิงก์กับเครื่องผมเครื่องเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับพี่ว่าแล้วก็ไม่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 สามารถที่จะดูแบบเหมือนกล้องวงจรปิดที่บ้านได้ครับพี่มันไม่ต้องดูว่า
อืม
เอ้ย ใครจะดูเข้ามาดูของเราได้ไหมมันดูไม่ได้นะ
อ๋อ
ตัวนี้คือกล้อง reboot แล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องกด connect อีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับ นะครับ ต้องการเข้าร่วมไหมใช่นะครับ เมื่อ connect นะครับ สัญญาณตรงนี้เราก็จะเป็นขึ้นเป็นสีเขียวพร้อมกับตัวกล้องนะครับ
อืม ไอ้แดงๆข้างบนนี่คือ power
เนี่ยครับ ไม่ครับสีแดงไฟสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับพี่พี่พี่วัดครับตัวไฟสีเขียวคือการเปิดแอปเชื่อมต่อใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวสีแดงไฟสีแดงคือบันทึกเสียงภายในรถ
อ๋อ
ถ้าพี่วัดไม่ต้องการบันทึกเสียงภายในรถนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ อย่างที่บอกว่าปิดไมโครโฟนเมื่อกี้นี้คือ มันจะมีปุ่มอยู่ด้านข้างตรงนี้ฮะ
เออปุ่ม
เราแค่กดไปครับ
ปุ่มบนเนาะ
ใช่ครับ มีปุ่มเดียวปุ่มบน
อ๋อ
คือเรากดไปแบบนี้ปุ๊บ เสียงจะไม่ในรถจะไม่ถูกบันทึก
อืมครับผม
นะครับ ไฟตรงนี้ก็คือเป็นไฟสถานะที่ให้เรารู้ว่ากล้องทำงานอยู่
อืมครับผม
นะครับ on อยู่นะครับ
อืม
สีเขียวคือการเชื่อมต่อกับแอป
อืม
นะครับผมแค่นั้นเองครับ แล้วก็ Memory Card ก็จะอยู่ช่องด้านล่าง
ครับผม
นะครับผมทีนี้เมื่อกี้เราเปิด จี พี เอส แล้วเนี่ยครับพี่วัดมันก็จะขึ้น location มาให้เห็นไหมฮะ
อืม อ๋อ
แล้วก็เป็น location ล่าสุดนะครับผม
ครับ
นะครับ ทีนี้เอ่อไปดูภาพสดก็คือการดูแบบนี้นะครับ กดภาพสด
อืม
นี่คือกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็กล้องด้านหลังนะครับผม
อ๋อ อืม
เราสามารถที่จะถ่ายเป็นรูป photo ได้ หรือบันทึกเป็นวิดีโอแบบ manual ได้นะครับ ณขณะนั้นนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ครับรูปรูปสัญลักษณ์ของโฟลเดอร์นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ภาพที่ถูกบันทึกไว้ในในตัวแอปพลิเคชันของโทรศัพท์
อืม
นะครับ ตัวนี้พอเราอาจจะรอนิดนึงครับ เพราะว่ากล้องก็จะถูกหยุดการบันทึกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับแสดงสัญลักษณ์ว่ามีการบันทึกไว้นะครับ
อืมสามวิดีโอ
ถ้าเป็นรูปพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องบอกให้รู้ว่ามันเป็นอยู่ในโหมดการขับขี่คือสตาร์ทรถอยู่
อ๋อครับ
นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นรูปเป็นสัญลักษณ์แบบมีขีดขีดสามขีดแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของแรงสั่นสะเทือน
อ่า
ซึ่งอาจจะเป็นตอนช่างติดตั้ง แล้วกล้องตอนจะติดกล้องมันก็เคลื่อนไหวมันก็จะเป็นไฟล์ที่มันถูกบันทึกไว้ให้เราเห็นนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ก็จะเรียงขึ้นไปแบบนี้ครับ
ครับผม
เวลาพี่วัดสมมติว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ เรากดเลือก select ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็เลือกหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยครับเป็นช็อตต่อเนื่องได้
ครับ
แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม
อืมเพื่อที่จะดูใช่ไหมครับ
เพื่อจะเพื่อจะล็อกไฟล์ไว้ในเครื่องเวลาเรา
บันบันทึกเลย
ใช่ครับ บันทึกแต่มันจะบันทึกอยู่ในแอปของเขาไม่ไปอยู่ในคลังภาพนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
จะอยู่จะล็อกอยู่ในแอปของเขานะครับ
ครับผม
เราจะเรียกดูเมื่อไหร่ก็ได้ ไปดูดูในบ้านก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับตัวกล้องเลย
ครับผม
ทำนองนี้ครับนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดก็เท่านี้เองครับผมใช้ง่าย ๆ
อืมเราสามารถสมมติสมมติผมไม่ได้อยู่ในรถใช่ไหมครับเราสามารถดูได้ไหมว่ารถเราอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่ได้ยากเลย ครับ ดูไม่ได้ครับพี่ มันต้องอยู่
อ๋อ
มันจะต้องอยู่ในระยะของตัวกล้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กล้องตัวเนี้ย
อ๋อ
มันเป็น Wi-Fi ก็จริง แต่มันเป็น Wi-Fi ที่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
อ๋อครับผม
มันจะไม่เหมือนกล้องที่วงจรปิดที่บ้านที่เราจะเลือกได้ เพราะว่านั้นกล้องเขาจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมครับผม
ตัวกล้องตัวนี้เราดับรถมันก็ดับไป
อ๋อ
อ่า ใช่ครับผม
เอ๊ะแต่ ถ้าเราดับรถ
ครับ
มันจะบันทึกไหมครับ
จะบันทึกตอนที่มีคนเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับมีคนเดิน
อ๋อ
มีใครเดินมีถ้าเราจอดอยู่นิ่งๆก็จะเขาก็จะ sleep ตัวเอง
เหมือนมีรถถอยมาชนอะไรอย่างเงี้ยมันเขาจะบันทึก
นั่น ใช่ครับมันจะจับเรื่องของการเคลื่อนไหวมาก่อนแล้ว
อ๋อ อืม
ใช่ไหมครับเรามีเรดาร์เซนเซอร์
ครับผม ครับ
มันจับตั้งแต่รถถอยมาเข้าระยะแล้ว
อ่าอ่าครับผม
แล้วถอยมาชนเรา ไอ G sensor ที่เราตั้งไว้เป็น sensitive เนี่ย มันก็จะถูก ล็อกไฟล์ไว้อีกด้วย
อืมครับผม
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บเป็นหลักฐานได้
อ๋อโอเค
นะครับผม
ครับผม
โอเค นะครับได้เลยอันนี้นะครับอันนี้ก็เลิกปิดปิดบันทึกเสียงไว้นะครับ
ครับ